สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาดูโรงงานแถวย่านเอกชัย เจ้าของโรงงานนี้นะครับเขาก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของทางสามแพร่งว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขาไหมทางเราเนี่ยก็อธิบายให้ฟังว่าที่เขาประสบพบเจออยู่เนี้ยมันไม่ได้เป็นทางสามแพร่งที่มันอันตรายหรือน่ากลัวไอ้เรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าเขาไม่ได้นอนอยู่ที่โรงงานเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่บ้านเขามากกว่าเอางี้ประตูเนี้ยไม่ได้เสียสมมุติว่าจะมีการซ่อมมีการอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราย้ายประตูมาอยู่ตรงนี้เลยรับกับสามแพร่งเข้ามามันจะช่วยกระตุ้นพลังได้ดีขึ้นหรือถ้าในเบื้องต้นเราไม่ได้ย้ายรั้วเราก็จะแก้โดยการว่า2ช่องที่ตรงกับสามแพร่งเนี่ยแต่งให้มันมีช่องเพิ่มขึ้นคือเราจะดึงลมเข้ามาเลยโรงงานนี้ ถึงแม้จะตั้งอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ทางสามแพร่งก็จริงแต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทางเจ้าของโรงงานเขาคิดในทางกลับกันเนี่ยมันกลับส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้เขามากกว่า